ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามีดวงดาวนึกถึงดาวมหาลัยอ่ะเหมือนครูดาวจังหวัดดาวตำบลนางงามอะไรเงี้ยดาวที่ทำงาน
คล้ายๆงามเพชร
แล้วพวกดาวนี้นิสัยดีไหม
ไม่ดีเท่าไหร่
ดีไม่ดีไม่ได้ไม่รู้หรอกแต่กูเป็นดาวแล้วพวกดาวนี่สวยไหม
อ่า สวย
บางคนก็ไม่สวย
อ่า
อ่ะถูกไหมอ่ะบางคนก็ไม่สวยนะก็เป็นดาวนะ
ใช่
ดาวทิกตอก
เจ๊สิตา
ดาวไม่ต้องสวยอะ
ดาวไหม
ดาว
เจ๊น้ำดาวไหม ดาวถูกไหม
ตอนนี้ดาวลงแล้ว
ครับ
นะคะดาวทุกคนเป็นดาวได้เห็นไหมคะอะไรนะอะไรหญิงลีเหรอคะ
อ่ะ
สวยไหมคะเอ็มไม่ได้ว่าเขานะพูดให้ฟังว่าการเป็นดาวไม่จำเป็นต้องสวยการเป็นดาวไม่จำเป็นต้องคนดีแต่มันเด่น ถูกไหม
ใช่
ให้นึกว่าอย่างนี้ถ้านึกถึงดอกจันนึกออกอะไร
คนตายอะ
อันนี้ครูถึงบอกว่าเปลี่ยนนะเพราะว่านักเรียนครูอยากให้เข้าใจถ้าคุณเข้าใจอ่ะคุณไม่ต้องจำที่สอนมาเนี่ยไอสอนเนื้อหาที่คุณอ่านประมาณ
ครับ
20-30 เล่มคุณก็ไม่ได้เนื้อหาอย่างนี้ใครเคยอ่านตำราลายมือมาบ้างยกมือขึ้นมาเลย มีเนื้อหาแบบนี้ไหม
ไม่มี
แล้วอ่านแล้วงงไหม
งง
แต่ที่สอนนี่งงไหม
ไม่งง
ใช่ไหมเพราะมันใช้ได้จริงมันเป็นเรื่องที่เฮ้ยดูรู้เลยว่าเฮ้ยถ้ามีสี่เหลี่ยมตรงนี้เกิดใครไง
ครับ
มีตรงนี้คือติดกับใครอะไร นะอ่ะ จำไว้แล้วนะ
ครับ ดวงดาวในเนินพฤหัสอะ
อ่ะ
กับอาทิตย์อะมันความหมายใกล้เดียวกันไหมฮะ
ตีสักทีดีไหม อ่ะ
ชอบบอกชอบ
ชอบบอกชอบสอนถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
อาทิตย์คือเด่นดัง
เกียรติยศ
นายพลเนี่ยเด่นนายดังแบบนายพลอ่ะเด่นดังแบบครูกับนายพลต่างกันไหม
อ่า
ต่างกัน
ต่างต่าง
นายพลเขาต้องมาพูดให้เราฟังไหม
ไม่รู้
แต่เขาเด่นถูกไหมเขาจะใช้อะไรพวกเธอก็ทำถูกไหม
อืม
ขอร้องใครใครก็ทำให้ลูกเหมือนอยากได้อะไรอ่ะก็ได้อ่ะถูกไหมแต่ครูเนี่ยต้องพูดถูกไหมถึงจะได้นั้นมา